โอ้
มีสีก่อนนะคะมีสีก่อนสเวตเตอร์ฮูด เหลือ 5,900 บาทนะคะ ใครจะ CF ก่อนไหมพิมพ์รหัส CF ได้เลยนะ ใครจะ CF ก่อนไหมพิมพ์รหัส CF ได้เลยนะกระสอบ80กิโลค่ะพี่80กิโลค่ะงานเกาหลีนะคะงานเกาหลี เกาหลีค่ะพี่เกาหลี
เกาหลี
หนูไม่มีงานจีนนะคะหนูไม่มีงานจีนหนูมีงานเกาหลีแล้วก็งานญี่ปุ่นงานอเมริกาแคนาดาดูไบ
เป็นอย่าง
ก้อนนี้จะเป็นงานเกาหลีนะคะ ให้ลูกค้าดูหน้าป้ายอีกรอบหนึ่งค่ะ Korea Korea
พรีเมียม
Made in Korea ค่ะ โปรเหลือ 5,900 นะคะพี่มี4ก้อนนะคะตัวนี้ราคาปกติ 6,500 บาทค่ะพี่ อันนี้เคียโป4,000 เอ้ยไม่ใช่เคียโป 5,900 ค่ะส่วนสเวตเตอร์ข้อกลมเคียโป 4,900 ค่ะพี่ วันนี้มี2ราคาค่ะ
โอ้สวย
รีดแล้วสวยมากเลยเนี่ย
เห็นพี่เห็นลูกค้าให้รีดสวยมากเลยอะ
มันลูกค้ารีดแล้วเอาไปขึ้นไลน์แล้วสวยสวย
มีแขนด้วย โอ้ย
5,900 บาทพี่ 5,900 บาท 80 กิโลนะคะ ใครจะเอาก้อนนี้ ใครจะเอาก้อนรีวิวก้อนนี้พิมพ์ CF ได้นะคะ ก่อนรีวิวรอเรือวอแหวน161ค่ะพี่ ก่อนรีวิวรอเรือวอแหวน161ค่ะ
ที่แบรนด์ห้างป่าวะ เนี่ยจะเป็นรูปเนี้ย
ลุงลุงค่ะ
เออ
ก่อนรีวิวรอเรือวอแหวน161ค่ะพี่โปรเหลือ 5,900ค่ะ
PR PR แพงกันนะ ข้างหลังโอ้โห
เออโอ้ยปักสวย
แบรนด์แบบในห้างเขาขาย ผ้าโคตรดี
พาดีพาน้ามาพี่5,900นะพี่5,900นะ
ตัวนี้ก็ดิสท็อปโลบี
ดิชอเบอรี่ พี่ฟิล์มมาข้างใน แคปสอบมาใน ฮูดเกาหลีพี่ฮูดเกาหลีเขาจะมีทางแบบ แบบสวมแล้วก็แบบซิปนะคะแบบสวมแล้วก็แบบซิป
นี่แบรนด์เก่าเหมือนกัน
โอ้ยจะไปแล้วก็ไม่ได้ไปอีกว่ะ ของสวยทั้งนั้นเลย ผ้าดีมาค่ะกระสอบเกรด A ค่ะกระสอบเกรด A โปรโมชั่นจัดให้งานเกรด A นะคะตัวนี้ไม่ใช่งาน AB นะงานเกรด A นะคะ กระสอบเกรด A ค่ะพี่ โปรนี้คือกระสอบเกรด A ค่ะพี่ 6,500 เหลือ 5,900 พี่โปรกระสอบเกรด A ค่ะ พี่ดูผ้าได้เลยค่ะผ้าสวยมากผ้าไหมมาค่ะ พี่ดูผ้าได้เลยหูมาเวล
หนาๆใหญ่เลย
ผ้าน้าตัวใหญ่
มาเวิล
ผ้าน้าตัวใหญ่พี่ผ้าสะอาดด้วยนะดูความสดของผ้าได้นะคะพี่คือความแบบผ้าแบบว่า มันผ่านการใช้หน่อยมาค่ะตัวคุยอะไรต่างๆคือหน่อยมากๆเลย เนี่ย เห็นไหมคะ คือเวลาที่เราเก็บรายละเอียดอะมันไม่ต้องเก็บรายละเอียดมากไง งานปักนะงานปักนะ ตอนนี้ใครอยากหลับพิมพ์ CF ได้นะคะ มีทั้งแบบสวมแล้วก็แบบซิปร่วมกันค่ะพี่ในกระสอบ ผ้าสวยค่ะ กระสอบเกรด A ฮูดจะมีจัดโปร2ปลายนะคะปลาย ST ปลายกับปลาย FS 2ปลาย
NBA
MBA ค่ะซิปนา เปิดสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นนะคะทุกตัวทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบค่ะ ถ้าเป็นฮูดจะอยู่ประมาณ150ถึง180ตัวค่ะถ้าเป็นฮูดนะคะเพราะว่าผ้ามันหนากว่าข้อกลมเนาะ ผ้าหนากว่าข้อกลมนะคะจำนวนก็จะได้หน่อยกว่าค่ะ อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ โอ้ยสวยมากเลย เฮ้ยเหมือนอแดมเลยอ่ะเฮ้ยเหมือนอแดมเลยอ่ะเฮ้ยใช่ว่ะจริงด้วยเห็นแค่นี้เองเนี่ยอแดมเจอละเวียอแดมเจอละเวียโอ้ยก้นใหม่เลยอ่ะ สวยอ่ะไม่
มาใหม่ๆเนาะ
ผ้าใหม่อยู่เลย ผ้าใหม่อยู่เลยเธอ ฟิล์มผ้าใหม่อยู่เลยดมดูดิ พี่ถึงขั้นถอดแมสเลยว่ะ โอ้อแดมใหม่มากอ่ะอุ้ยสวย ใหม่มาก แม่เจ้า กุยแทบไม่มีเลยตัวนี้ใหม่จริงๆ โอ้ ใหม่จริงๆอุ้ยใหม่มากเลย ใหม่มากเลย
มารับสอบนี้นะครับ
ใครเอาพิมพ์มาเลยพี่เร็วๆเลย อุ้ยใหม่อ่ะสวยอ่ะ สวยอ่ะแม่ สวยมากเลยอ่ะสวยมากเลยผ้าสวยมากเลย เหลือ5,900พี่เหลือ5,900วิสกินก็ไม่แตกนะ เต็มอ่ะ สกินเต็มเลย สวยค่ะพี่สวยค่ะอ่ะดูความพาไกลๆพี่ ว่าพาเขาแบบ แทบจะไม่คุยเลยค่ะผ้าดีมากเลย ผ้าสวยมากไม่ใครจะเอาใครจะเอาก้อนนี้สีดำด้วยนะ
เกรด นี่ยังสวยยังใหม่อ่ะ
โอ้ผ้าไหมมากเลยกระสอบเกรด A พี่ไม่ต้องกลัวว่างานที่เอามาจัดอ่ะมันไม่ใช่งานสวยมันเป็นงานสวยนี่แหละพี่เป็นงานสวยงานเกรด
มาสิ
A นะคะแต่ว่าบางอย่างเนี่ยคือมันมีน้อย แล้วก็ตู้เขาไม่มีข้าวมาแล้วนะคะบางอย่างเราก็เลยเคลียร์สต็อกออกไปเลยค่ะอย่างเหมือนปลาย ST เนี่ยตู้เขาก็ไม่มีข้าวมาแล้วนะคะ
ยังสวย
เราก็เลยต้องเคลียร์ออกไปเลยค่ะ
จะบุกเกิด
สวยมากเลยอ่ะ หาไม้มาค่ะ หาไม้มา โล5,900พี่ หาไม้มากเลย
มันมีเพื่อนมาอีก
โอ้ยอุ้ยโอ้ดูดิโอ้น้ำมากเลยโธ่ ผ้านะผ้าดีมากค่ะ ใครจะเอาก็รีบพิมพ์นะก่อนเนี่ย ดูของสวยๆค่ะพี่ แถมได้ราคาเกินคุ้มป้าย ST พี่ป้าย ST โรงงานทำไมเขาถึงไม่เข้าไทยก็คือโรงงานเขาแจ้งว่าเขาทำออเดอร์ ส่งมาเลกับเวียดนามค่ะได้ราคากว่าค่ะเขาก็เลยจะไม่ทำตู้เข้ามาไทยอีกแล้วค่ะเราก็เลยตัดสินใจโละออกไปเลยค่ะเพราะว่ายังไงมันก็ไม่มีตู้เข้ามาแล้วเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์ ก็เลยขายโละไปเลยค่ะพี่นะคะเป็นงานเกรด A ค่ะเป็นงานเกรด A เป็นตู้เกรด A
ล็อกด้วย แบน
แต่เนื่องจากว่าโรงงานเนี่ยเขาขึ้นราคานะคะขึ้นราคาของหลายอย่าง ประเทศไทยมันขายแพงมากไม่ได้ไงพี่เพราะว่าอะไรมันมีงานจีนเนาะมันมีงานจีนที่มันราคาถูกเนาะถ้าเราแบบ เกาหลีเราขายแพงมากลูกค้าก็ไม่เอาอีก ก็เลยตัดปัญหาค่ะ ก็คือไม่ได้เอาไปนี่เขามาอีกแล้วแค่นั้นเองนะคะทำไมถึงขายโละนะคะอย่างเหมือนปลาย55ก็เหมือนกัน
H&M H&M
พี่ดูความไหมของพาได้เลยค่ะรับรองว่าได้ไปแล้วทุกใจพาไหมจริงๆค่ะพาไหมจริงๆ แล้วแบรนด์ก็คือแบบเยอะมากช่ำมาก แบรนด์ดีมาก
คอนโบเนส
คอนเวอร์เนตเห็นไหมคือหยิบมานี่คือแบบว่าแบรนด์เรียงๆเลย
โคตรหนักอะ
พี่อย่าตัดสินใจแค่ป้ายอย่าตัดสินใจแค่ว่าเฮ้ยแบบ เฮ้ยป้ายนี้ไม่รู้จักไม่คุ้นเคยไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยผ่านตาไม่กล้าซื้อไม่กล้าลองพี่ลองดูค่ะลองดูและบางครั้งพี่จะได้ของดีในราคาที่มันถูกมากๆนะคะคือถามว่าเอามาขายโละเนี่ยได้อะไรมาไม่ได้อะไรค่ะแต่ก็ขี้เกียจเก็บไว้ค่ะพี่ พอโรงงานเขาก็ไม่มีเข้ามาแล้วนะคะตัวนี้ ก้อนไม้มีผอมทรงอีก3ก้อนค่ะก้อนไม้มีผอมทรงอีก3ก้อน
เออตาปัญหา
นี่ใครได้ไปนะ สวยมากๆเลยนะงานอ่ะสวยมากๆเลย ราคานี้พี่ว่าคุ้มอ่ะ จริง คุ้มเลย งานคุณภาพเกรดเอพี่ คุณภาพเกรดเอ ก้อนไม้มีอีกแค่3ก้อนนะคะมีแค่3ก้อนแค่นั้น ส่วนก้อนรีวิวก้อนเนี่ยรอเรือวอแหวน161นะถ้าใครอยากจะเอานะคะ เนี่ย พี่ดูงานได้เลยว่าสวยจริงๆพี่ดูงานได้เลยสวยจริงๆสวยจริงๆดูดิ ดูปักดูแบบ ใครชอบสีดำนะ ได้เลย แบรนด์เกาหลีก็มาช่ำๆไปเลยค่ะ หยิบจับตัวไหนก็สวยพี่ มีทั้งแบบสวมแล้วก็แบบซิปนะคะร่วมกันในกระสอบ เนี่ย แบบสวมแบบซิปผ้าสะอาดมากค่ะ ผ้าคือแถบ ไม่มีรอยแบบ คือตำหนินักๆอะไรพวกเนี้ยพี่ผ้าสะอาดมากๆเลย แล้วยี่ห้อก็เยอะด้วย เนี่ย ตัวนี้ก็หมดแล้วก็ไม่มีเข้ามาแล้วนะ ความสะอาดดูได้เลยค่ะสะอาดจริงๆ สะอาดจริงๆพี่ ดูความสะอาดได้เลยสะอาดจริงๆ
ดาร์ก
ป้ายเต็มนะคะ อยากให้พี่ๆได้เปิดใจนะของสวยราคาดี ราคาไม่แพง งานสวย กระต่ายน่ารักจัง แบรนด์เก่าก็ออกเยอะค่ะพี่ ดูความสะอาดของผ้าได้เลยค่ะ
ยูนิค
ต่อด้วยฟิลล่าพี่ ก่อนหน้านี้เขาก็มีสเวตเตอร์ฮูดด้วยนะปลายเนี่ยแต่ว่าสเวตเตอร์ฮูดก็ขายไปหมดแล้วนะคะ อ๋อพี่โอมของลูกค้าคนไหนพี่รอแป๊บนึงนะคะ จ้ะ ฟินฟินฟิน คือบางอย่างบางที่อะลูกค้าน่ะจะแบบ
แชมป์
ลูกค้าน่ะจะแบบว่าเอ้ยไม่กล้าซื้อเพราะว่าเป็นป้ายไหม แล้วก็กลัวแบบว่า เฮ้ย งานน่ะมัน จะสวยไหมมันจะโอเคไหมไม่ใช่ป้ายดังไม่ใช่ป้ายติดตลาดอะไรแบบเนี้ย
ตัวใหญ่ๆเลย
ใช่ พี่อาจจะซินแค่ป้ายค่ะพี่ดูงานในกระสอบไปก่อน แล้วพี่จะได้เห็นว่า เนี่ย ของก็สวยไม่แพ้เหมือนกัน มีทั้งสวมแล้วก็ซิปนะร่วมกันเลยMLB น่ะ นี่รื้อด้านล่างก่อน
MLB
เฮ้ยครอปน่ารักว่ะ เฮ้ยพี่นัทน่ารักอ่ะ ก้อนนี้ใครอยากจะเอาก็พิมพ์ได้นะคะส่วนใครจะเอาก้อนไหมก็
พี่นัท
CF มาเลยนะ พาไม้มาค่ะพี่ โอ้ยสวยอ่ะ
โอ้สกรีน
เต็มมากเลย นี่ดูดิ
แบรนด์เก่าแล้วเนี่ย
พี่เอาลื้ออยู่ด้านล่างเนี่ยตอนนี้ ตอนเนี้ยลูกค้าไม่ค่อยยากตุนเพราะว่าบางคนน่ะเขาคล้ายในไอเนี่ยเขาก็กลัวแบบว่า บางที่ช่องมันไม่แน่นอนเนาะบางที่มันถูกปิดไรนะแน่ เราก็เข้าใจนะ
น้ำผัก
โอ้ย MLB อีกแล้วว่ะ MLB นี่งานสวยมากเลยนะ เนาะ
ทำสวย
ผ้าเขาหนามากเลย นี่เลย ซิปอะไรก็ใช้ได้นะคะใช้ได้ มีทางซิปหน้ามีทางแบบสวมที่ในกระสอบรวมๆกันเลยพี่ เมาเช่นอะไรวะ
แบรนด์ดังนะเนี่ย
อันไหนอ่ะยี่ห้ออะไรอ่ะ ไหนดูน้องหน้าหน่อย ของอะไรวะ อ๋อ เห็นลูกค้าลงอยู่นะ
4NL 5NL
เอออะไรนั่นแหละ 5NL อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะใช่ไหม
5NL
เออ
ข้างหนา
โหนี่ก็แชมเปี้ยนนะ แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน
อะไรนะหัวใจ
ผ้าสะอาดนะคะพี่ ของอะไรอ่ะตัวย้ายด้วยตัวย้ายด้วยที่สำคัญคือตัวย้ายด้วย เนี่ยทางซิปทาง สวมค่ะ
พาสเทล
อุ้ยมงกุฎอ่ะ เลิศอ่ะ โอ้ตัวหนามากเลย ตัวหนามากเลย ตัวหนาตัวหนาสวยเลยสเวตเตอร์ฮูดซิปล้วนจะเป็น heavy ค่ะป้ายJabez ที่รหัส717รหัส717ซิปล้วน ป้ายJabez จะเป็น heavy นะเป็นแบบ
ราว
บุขนปนอะ เพราะตัวนี้ก็นะ ผ้าหนาๆมากออกดีมากเลยโอ้ตัวนี้สวยมากเลย เป็นงานปักด้วยว่ะแก ตัวนี้ฉันว่ามันต้องเป็นแบรนด์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเลยแกดูดิ
งานปัก
ผ้าอย่างสวยเลย ผ้าหนามากพี่ สีก็ทั่วไปเนาะ โทนสีทั่วไป แบบสวมแบบซิปร่วมกัน
กรีน
ปลาย ST นะตัวนี้ปลาย ST นะคะ
เป็นที่ยังสวย
มีสีกรนะพี่
งานปัก
ฮิปโป
โอเค กิฟยิบยิบ
แนะนำพี่แนะนำราคาไม่สูง เก
เกรด
ส นี่เอาไปกัน หมดยัง
1947
เดี๋ยวตัวนี้กัน อุ้ยรีวาย รีวุย หัวผ้าฉ่ำมากเลย รีวุยสวยอ่ะ
รีวิว
สวยมากเลยรีวุยสวยรีวุยสวย ไป ST นะไป ST อันนี้ เหลือ 5,900 นะคะ